สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงสนามบินซูริกแล้วนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็ลุงคริสก็ยืนรออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาแม่ลุงคริสแล้วก็ไปเอากระเป๋ากันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีรถ หลังจากลงเครื่องนะคะ ก็จะมีรถไฟนะคะ รถไฟมารับเรานะคะ
Gepäckausgabe und zum Ausgang Gleis 2.
นี่นะคะรถไฟ
Next departure to gates A, B and D. The baggage claim and the exit, track 2.
นี่ค่ะ มีรถไฟไปเปลี่ยนที่ gate อ๋อ in the back. Where we go there later?
Yeah.
Go next.
Now we go to baggage claim.
อ๋อ จะไปอีกมอนิเตอร์ไปอีก ตึก
Baggage claim. Huh?
ตึกหนึ่ง
Take the bags.
อ๋อไปอีกตึกหนึ่งนะคะ คือหลังจากลงเครื่องแล้วก็จะ ต้องแบบว่าไปอีกตึกหนึ่งโดย ก็มีรถไฟมารับเราอะค่ะ
You have to film over there and here. Not sure.
เหรอ
You will see them.
Bitte zurücktreten.
เออ
Die Türen werden geschlossen. Please stand back. The doors are closing.
นี่นะคะ รถไฟ Happy come back.
Yeah.
โอ้อ๋อรถไปทางนี้
Now you watch.
เออนี่นะคะ รถก็ กำลังเลื่อน ไป
Willkommen am Flughafen Zürich. Dieser Zug bringt Sie zu den Gates A, B und D, zur Gepäckausgabe, dem Zurich Duty Free und zum Ausgang.
โอ้
Welcome to Zurich Airport.
เป็น อุโมงค์เลยนะคะ เป็น อุโมงค์เลย
This train takes you to gates A, B and D, the baggage claim Zurich Duty Free and the exit. Bienvenue à l'aéroport de Zurich. Cette navette vous conduit aux portes d'embarquement A, B, D, à la remise des bagages, au Zurich Duty Free
ฟาไหมเดีย ถามลุงคิด ว่า ยาวไหมลุงคิดบอก ไม่ ยาวมากนะ
et à la sortie.
Good evening. It's so nice to have you here. I'm Heidi, and this is my home. Let me show you around. Just look out of the window.
ฮะอะไร โอ้ ว้าว นี่นะคะเขามี
Isn't it magic?
เหมือนเป็นทีวีค่ะ เหมือนเป็นภาพสามมิติให้เราดู โอ้ ตื่น เต้นจังเลย
I have to go. Goodbye.
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs>
อาจจะนั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งลงเครื่องนะคะ แบบว่าไหนมือถือกระเป๋าด้วยนะคะ บางทีภาพอาจจะ อะไรบ้างนะคะ แฟนทางบ้านก็ขออภัยหน่อยนะคะ เพราะว่า ทั้งกระเป๋าด้วยอะไรด้วยนะคะ คือลงเครื่องแล้วก็เดินออกมาก็จะมีแบบคนที่มาด้วยกันนะคะ บางทีเขาก็แยกไปต่อเครื่องอีก แต่ลำที่เรามานี่แบบโอ้โหเต็มเลยนะคะ เพราะว่ามีประเทศอื่นเขาบินมาด้วยแล้วเขาก็มาเปลี่ยนเครื่องที่นี่นะคะ ก็เลยเยอะนะคะ
Endstation. Bitte alle aussteigen.
อ๋อมีคนมารอตรงนี้อีกนะ คะ
The train is arriving at the final station. Please disembark. La navette arrive en gare. Veuillez descendre. Goodbye. Au revoir. Auf Wiedersehen.
อ๋อ down here เหรอ อ๋อ ต้องลงตรงนี้นะคะ Down here อ๋อ โอเค ต้องลงตรงนี้กันแล้วนะคะ ลงแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนต่อ ลงแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนกันต่อนะคะ